เอาเลยแล้วกัน
อันนี้เป็นรูปของยะท่านเพย ยะท่านเพย ชื่อพระเฟยถ้าภาษากรุง ว่าพระเฟยแต่จริงๆแล้วชื่อนาท่านเพย ยะท่านเพยอินทปัญโย ยะท่านเพยนี่ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดธาตุศรีคุณ แต่เป็นลูกศิษย์ของของพระครูสัจจพิละบ่ และโบสถ์อยู่สองเธอ โบสถ์เธอหนึ่งได้โอ้ ซิกได้ซิดมือเมาเหล้าขาว สลบเลยเราว่า ตื่นมาโบสถ์ใหม่เลย อันสาราวัดอันหลังวัดธาตุศรีคุณนะอันว่างอันบอนเผาผีอยู่นี่เนาะยับมา ยะท่านเพยน่ะเป็นผู้เฮ็ด ก็ว่าถ้าจะซิกจะให้เฮ็ดศาลาหลังนี้ก่อนว่าซั่นเพิ่นเลยเฮ็ดวันนี้รูปเรานี่รถไปหาเลย ได้เท่านี้ล่ะอันนี้ปัสนิทกัน แล้วไปขยายมันจะเยอะเตะเนี่ยให้ไปใส่กรอบเอาเอง
สาธุ
เพราะว่ายะท่านเพ้ยนี่เก่งจำไหน คู่โสดกับหลวงปู่คำผัน กำซ้ายกำขวาเวลาโบสถ์พระนะอยู่กำซ้ายกำขวา
เป็นหลวงปู่เวสสุวรรณเด้อ
โอ้ ปู่เวสสุวรรณบอก
อืม
ตั้งใจนะวาดเป็นรูปพระอาทิตย์วาดเองได้อันนี้นะ
อืม
ครับเป็นรูปปู่เวสสุวรรณเนาะ
อืม
อืม ผู้เดอมีผู้เดียวบ่มีผู้อื่นอยู่บ่
บ่
เพิ่นว่าแนวเหลอ เพิ่นว่าแนวเหลอแน่
ครับ อันนั้นแหละคุ้มกันภัย กันพูดผีปีศาจนะครับ โชคลาภนะ
อืม
แต่ว่าน้ำลูกน้ำลานโยมนี่นะลูกหลานมา
อืม เออ
ตัวมันไม่ได้นะ ว่าเสาแล้วไปซื้อเสาหาแล้ว หาคู่ทำไมหายามาไว้กินดีกว่าเปลือกกระถิ่นคู่ทำไมหายาดีกว่า
อืม จะได้หาไม้มาเร็ว
ทำไมมันมา
หาไม้
หากไม้ยา
เออขุดแหละ ขุดมาแหละ เอ
หากยา
อืม
อ
แล้ววันมื้อนี้วันเสาร์ห้า
อืม
วันนั้น
มาเป็นขวดเลย
ปลุกเครื่องปลุกของ
อืม
ปลุกสิ่งปลุกของปลุกป่าปลุกเจ้า กับกุดเลขเนี่ยนะ
อืม
ปลุกทำไมหายาแล้วดีมื้อนี้นะ
อืม
ทำไมดีเพิ่นนะเป็นหืดเป็นยาเป็นสิริมงคล
อืม อืม อ่ะว่าแล้วก็ได้ปุ๊กให้แน่ เอามาลงให้แน่ ที่ลงหลายองค์อยู่เนาะผู้เจ้าก็สิเอาน้ำคืนนี้ก็ได้ฮะมาแล้วก็ปุ๊กให้แน่ ยันแมงป่อง สุริยะเทวามหาลาภ แต่รูปอันนี้นั่น วาดไปจริงๆผัดเป็นรูปยักษ์ รูปยักษ์ก็คือท้าวเวสสุวรรณ พอมาถามมัน อันพ่อหมอแอะแล้วเพิ่นว่าว่าอันนี้ท้าวเวสสุวรรณรักษาคุ้มครอง แล้วก็ปัดเป่าของบดีเนาะแล้วก็โชคลาภ กับของแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้นับถือได้เนาะ
อืม
ถ้าแม่นนับถือก็คือเปิดใจถ้าไม่นับถือแล้วบ่เปิดใจโชคลาภก็บ่เข้าเอาไว้แจก เอาถวายไว้เข้าพรรษาเอาไว้ให้ลูกให้หลาน เสือค่ายสายบุญปกติวันเข้าพรรษาไอ้นี่นั่น ไอ้ผมเนี่ยจะต้องเอาดอกไม้ ขันมักเบง มาถวายเพราะว่าเพิ่นเป็นสาย เรียนกับอันตะพาน ตะพานกับเห็นกัตตบุญเออตะบุญเห็นกัตตะพาน แล้วตะบุญก็เป็นอันอาจารย์ของพ่ออาจารย์ตึ้ง ก็เลยสรุปว่าเป็นอาจารย์เดียวกันอันนี้เพิ่นสืบวิสืบวิชาไว้เอาเป็นเออ เออเป็นมีมีศักดิ์เป็นลูกศิษย์ลูกหา ต้องเอาดอกไม้ถูกที่มาคารวะแล้ววะเขาว่าเขาห้องเขาห้องว่าเอามาคารวะบอก
อืมคารวะ
คำมันเป็นในได้คำวันนะ คำคำเว้าของมัน เอาดอกไม้ มาขึ้นหิ้งขึ้นหอบอกพี่จัง
โอ้ เอาดอกไม้มาคารวะ ถือว่าวันศีลวันพระ ระลึกถึงคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์กันระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ก็มีขันห้า
อืม
ขันดอกไม้
อืม
ของว่ามันกับมีขันห้าดงมะลามาเหยายืนขันดอกไม้เทียนใต้บูชา พบกันนกขึ้นใส่เก้าพบกระเท่าขึ้นใส่หู ระลึกถึงคุณและคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุ้มกุมหักสมหักษา
อืมครับรักษา คำเว้าก็คือคาถาอะไรเนาะ <laughs> เว้าดีมันก็ม่วนใจเว้าบ่ดีก็คาถานั่นก็ให้ <laughs> อันเดียวกัน แต่ต้องฝึก
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้าสัพพสังขานุภาเวนะด้วยเดชอำนาจพระอริยสงฆ์เจ้าสถาสุธีพระวัตุเตขอความสุขสวัสดีทั้งหลายในสามโลกธาตุจงบังเกิดแก่เจ้าทั้งสองเด้อ
สาธุสาธุสาธุ